เชิญเลยค่ะ อ่า โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะ
แนะนำตัวเอง
ชื่อพรนะคะ
พี่พรนะคะ ปัจจุบันตอนนี้อายุ
ค่ะ ตอนนี้ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบปีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่พรได้ อ่า มีโอกาสทานตัวนี้ด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คือเพิ่งเริ่มอะนะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณได้อาทิตย์กว่าๆแล้ว
อืมค่ะ
เพราะว่า
ทานวันละกี่ซอง
วันละซองตอนเช้าค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงได้ เอ่อ ลองทานดูเพราะอะไรอะคะ ถึงได้ตัดสินใจทาน Reserve ตรงนี้วันละซอง
อื มก็
เป็นอะไรยังไงบ้าง
คือตอนแรกตอนก็สุขภาพสุขภาพก็ยังตอนนี้คือยังไม่มีอะไรอะนะคะแต่ก็
อยากจะทดลองอะไร อ่า ค่ะ เป็นคนที่ปกติอยู่ อ่า
ใช่แต่โดยส่วนตัวก็คือถ้ารู้สึกว่าเราดูแลตัวเองก่อน
อืม
มันดีกว่าที่ว่าจะรอจนเราป่วยอะค่ะแล้วค่อยไปรักษา
อ่า อ่า
ก็เลยจะเป็นแบบนี้ก็เลย
ค่ะ
เริ่มเริ่มทานก็เหมือนกับว่าเราสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองก่อนนะคะ
อ่า ก็จริงๆแล้วในกรณีพี่พรเนี่ยก็เรามาได้มารู้จักกับ
นะคะ
Reserve เราก็เลยตั้งใจที่จะทานเพื่อเราให้มีความแข็งแรงในตัวเองเพราะว่าช่วงยุคตรงนี้เนี่ย
ใช่
ตอนนี้เนี่ยมีไวรัสเนี่ยมันยังไม่หายไปจากโลกใบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราแข็งแรงเอาไว้ ถ้าเกิดว่ามีนะอะไรตรงนี้ขึ้นมาเชื้อโรคมาจากตรงไหนเราก็ไม่รู้นะคะ
ใช่ค่ะจริง
นอกจากเราป้องกันใส่แมสกันเอาไว้แล้ว เราก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วย
ถูกต้อง
ถ้ามีเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายเรา เขาก็จะได้ออกไปต่อสู้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ประมาณนี้แล้วมีคนทักพี่พรไหมว่าดูดูแล้ว
นี่ค่ะ อืม
เอ้ยผิว เนี่ย ผิวแบบใส
ก็มีมีค่ะมีมีวันนั้นอาทิตย์ก่อนไปหาเพื่อนเหมือนกันเพื่อนก็ถามดูเหมือนพี่ขาวขึ้นไหมเนี่ยบอกว่าเออจริงหรือเปล่าหรือเป็นเพราะไฟไม่แน่ใจ <laughs> ค่ะ
ใช่ไหม อ่า นี่นะคะ อ่า จริงๆแล้วก็เป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่พี่ทานแล้วก็เหมือนพี่ใช้ด้วยใช่ไหมคะพี่ใช้อะไรด้วย
นะคะ ใช่ค่ะใช่ ตอนนี้ใช้ลูมิเนสนะคะตอนนี้เริ่มเริ่มใช้ลูมิเนสที่เป็นตัวเซรั่ม
อืม อืม นี่คือแค่ใช้เซรั่มแค่อย่างเดียวแล้วก็ทานตัวนี้
นะคะ อย่างเดียวค่ะ ค่ะตามที่
ค่ะ ตามที่ได้เรียนมาใช่ไหมคะค่ะแล้วก็
ที่ที่เรียนมาค่ะใช่ว่าทดลองก่อน
อ่า จะบอกว่า จะบอกว่าแอบดูหน้าพี่พรนะคะ ใกล้ๆเนี้ยคุยไปแล้วก็มองนะคะ รู้สึกเลยว่าหน้าใส เนี่ยขอโทษนะนี่แต่นี่นี่นุ่มมากเลย
ยังยัง
เอาจริงๆนะคะ ถ้าอยากพิสูจน์ต้องลองมาแล้วก็มาขอแล้วก็มาขอแตะเนี่ย
มาขอใช้ดู
นุ่มๆมากๆ
ใช่ไหมใช่ค่ะใช่
อันนี้ อันนี้ของจริงเลยนะคะแล้วก็ดูใส
นะคะ
ดู ดูใสแบบเป็นออร่าเลยอ่ะ ดูแบบ
จริงค่ะจริง
แบบรู้สึกชื่นชมจริงๆ นี่คือเพิ่งเริ่มใช้แล้วก็เพิ่งเริ่มทานนะคะ
นะคะ
ก็ขอบคุณพี่พรมากๆเลยนะคะ
ดูเลย ค่ะ
ขนาดนี้เพิ่งเริ่มทานแล้วเวลาที่มาบอกเล่าอะไรอย่างนี้นี่เสียงดูแบบเนาะ ดูมีความสุขนะคะ ก็ทำให้ผู้หญิงคนนึงเนาะ เรียกว่ามีความสุขตรงนี้ก็เนาะ รู้สึกว่ารู้สึกว่าดีอ่า
ค่ะ เราก็ดีใจ ใช่ใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่พรมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็พี่พรก็จะรู้สึกว่ามีความมั่นใจในตัวเองนะคะ